เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินเดียเร่งค้นหาและช่วยเหลือผู้ที่อาจจะติดอยู่ในซากขบวนรถไฟนะครับพร้อมทั้งทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องหลังจากเมื่อช่วงค่ำวานนี้เกิดเหตุรถไฟชนกัน3ขบวนครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 900 คนและยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย288 คนแล้วนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเลขอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุบัติเหตุทางรถไฟครั้งร้ายแรงที่สุดของอินเดียนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1990 ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต่างระดมกำลังปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตตลอดทั้งคืนครับรวมทั้งส่งรถฉุกเฉินมากกว่า 200 คันเข้าช่วยลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บและระดมกำลังแพทย์เพิ่มอีก 100 คน ทางการท้องถิ่นประกาศไว้อาลัยทั่วรัฐตลอดทั้งวันนี้เพื่อรำลึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น ขณะที่กระทรวงการรถไฟและสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีสารสนเทศของอินเดียประกาศมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน 422,000 บาท อุบัติเหตุครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นใกล้ๆกับเมืองบาลาซอภายในรัฐโอดิชาทางตะวันออกของอินเดียนะครับหลังจากรถไฟโดยสารขบวนหนึ่งตกรางเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีตู้โดยสารหลายตู้กีดขวางทางรถไฟอีกรางหนึ่งก่อนที่รถไฟอีกขบวนหนึ่งซึ่งวิ่งมาบนรางดังกล่าวจากทิศทางตรงกันข้ามจะพุ่งชนเข้าอย่างรุนแรง นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุก็ยังมีรถไฟขนส่งสินค้าอีกขบวนหนึ่งจอดอยู่ด้วยและได้รับผลกระทบจากเหตุที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับขณะที่ยังไม่ทราบสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งใหญ่นี้นะครับแม้ว่าอินเดียจะมีโครงข่ายระบบขนส่งทางรางที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่ก็มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานต่างๆใช้งานมานานและขาดแคลนการซ่อมบำรุงที่ดีครับโดยอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี 1981 นะครับหลังจากที่พายุไซโคลนพัดรถไฟโดยสารตกลงไปในแม่น้ำทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 800 คนขณะที่เมื่อปี 2021 ในอินเดียก็เกิดอุบัติเหตุทางรถไฟร่วม 18,000 ครั้งทั่วประเทศแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปกว่า 16,431 คนครับ